เฮ้ย ไททันมา ตี มาตีไม่โดนเนาะ แอบนกไม่ตี ตีตีเอ่อ ตายไปได้หนึ่งตัว เฮ้ยทำไมไททันมันไม่เดินเลย เดินหน่อยสิเฮ้ย ตบตบตบ ตบเออตบอีกตบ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 ไม่ตบไททัน ฝาพิภพไททัน ไป ตบตบไปตบ ตบไปเรื่อยๆ นี่เลยเหลือตัวเดียว โอเค เย้ไททันหายหมดแล้ว คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกและความว่างของกูเองนะ